สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ Pleum Chanel นะครับ วันนี้ก็ นี่นะฮะ มี ยำปูม้านะครับ ดูโอ้โหปูม้าสดๆนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ หน้า ลิงมื่นนะครับ ดูดูอ๋อ ดูเป็นตัวเลยครับ จัดไปวันนี้ ดู ปูม้าตัวใหญ่ๆนะครับ ใบพาย ตำกับข้าวโพดนะครับ น้ำปลาร้านัวๆนะ ดูนะครับดู มะนาว สดนะครับ บีบไปเลย นี่นะครับ นัวๆนะครับ อืม สุดยอดสุดยอด บวกกับ ไก่นะครับ ไก่ ดูไก่ ไก่แล้วก็ ข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะ แล้วก็ อันนี้ โอ้โห ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้อืม ขาดไม่ได้เลย จัดไป นี่นึกอยากตำปูม้านะครับตั้งแต่เที่ยงวันละ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับก็ สั้นหน่อย อืม เหมาะเหมาะ ด้วย ครับก็มานะครับอืม เอาอะไรก่อน ข้าวโพด เพื่อนเอา ข้าวอะไรมากินด้วยกันนะครับ <coughs> ดู ปูม้า อืม นัวมาก อืม ข้าวโพดนี่คือ ทางร้านให้มาน้อยนะครับเลยไปซื้อเพิ่มมา จากโลตัส อืม ดูดู ดูใบพาย อือหือดู จุ่มน้ำปลาร้า ดูดไป อืม อืม นัวนัวครับ อืม ทำด้วยข้าวโพด อืม แต่ปูนี่สดจริงครับ ปูนี่แบบ สดมาก อืมดูมันปู อืมมันปู สุดยอด นี่ครับมันปู อืม โอ้สุดยอด กรรเชียงมานะครับ อืมเหมาะเหมาะเหมาะ นี่ครับ อีกแล้วครับ อืม ตักข้าวโพด น้ำ เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับยำปูม้านะครับ โอ้โหดู ไม่เหลือซากนะครับ ก็ อิ่มมากครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยนะครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับกับ Pleum Chanel นะครับ ตอนต่อไปอาอาจจะเป็นคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ